ชั่วโมงเบาๆช่วงที่สอง
สนับสนุนโดย มัสลีนา สไตล์ ดีไซน์สำหรับมุสลิมะฮ์ มัสลีนา ศิลปะแห่งศรัทธา
พบกันนะครับกับช่วงที่ 2 ของรายการขอเวลานอกนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับอาจารย์นัสอยู่นะครับ เมื่อกี้เราพาชมบ้านดินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมานั่งคุยกันต่อครับ
ผมเคยได้ข่าวว่าที่นี่เคยแบบมีการเอาเด็กมาเป็นค่ายอบรมด้วยครับอาจารย์เป็นประยุกต์หรือว่าไงครับ
มีพื้นฐานเป็นครู
อืม
โรงเรียนสอนศาสนามาก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้ววิชาที่เรียนมาก็มันก็แน่นอน พื้นฐานวิชาหลักก็คือวิชาเกี่ยวกับอิสลามและภาษาอาหรับวรรณคดีอาหรับใช่ไหม
ครับ
ก็ควรจะต้องสอนศาสนาแต่เมื่อสอนในมหาวิทยาลัยก็ยังสอนศาสนาอิสลามอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่า มัน <coughs> การจะสร้างคนขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า เราเมื่ออุลามะก็ต้องเป็นวารสตุนอัมบียา
อืม
ผู้รับมรดกของนบีทั้งหลายใช่ไหมก็ต้องไปสอนศาสนาเป็นหลัก
อืม
ก็เลยแบ่งเวลาเป็นการสอน การกุศลนะ
บ้า
ฮะก็คืออาทิตย์ละวัน
ครับ
เพราะใน หน้าที่ของอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่ต้องมีบริการทางวิชาการอยู่แล้วแล้วก็เป็นการโดยที่เราทำเพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำธุรกิจนะครับก็แบ่งเวลาไปอาทิตย์ละวัน
ครับ แล้วเด็กมาที่นี่ได้ไงครับอาจารย์
ก็ไปอย่างนี้ก่อนเพราะครูไปสอน
อืม
โรงเรียน ของ14ของอาจารย์อามีนมูซา
ครับ
และของโรงเรียนของ21ของอาจารย์วิทยาอยู่เป็นสุข
อืม
ก็สอนโรงเรียนละครึ่งวันเช้าบ่าย ใช่ไหมครับเมื่อสอนก็เด็กๆก็เลยเกิดเป็นลูกศิษย์ผม
อืม
ก็จะคัดมาสัปดาห์ละโรงเรียน คือ ทำมาครั้งละ5คน8คนอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่ามาอยู่กับครูเพื่อที่จะตอนนี้ก็เรียนหนังสือด้วย แต่สำคัญก็คือเขาจะได้วิธีคิดแบบเรา
อืม
จะวิธีการมองเรื่อง ประวัติศาสตร์วิธีการมองโลกว่าเด็กเวลาขึ้นรถมาจากกรุงเทพมาถึงนี่ก็จะถามเด็กก็จะถาม
แต่ไม่ ใช่
ครูครับอาเซียนมันคืออะไรตะวันตกเป็นยังไงทำไมเราจึงเป็นอย่างนี้
เราปฏิเสธไม่ได้ที่จะไม่รู้นะครับอาจารย์เพราะว่าเรื่องโลก
ใช่ทำไมโลกมุสลิมเราไม่ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มอธิบายเห็นว่าจะช่วยกันยังไงก็ทำให้เขาเข้าใจโลกได้
กว้าง
แต่นี่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนักเรียนก็มาอยู่ที่นี่เขาก็จะได้ รับการตรบียะห์
อืม ยังไงครับ
ก็คือเขาจะต้อง <coughs> ใช้ชีวิตแบบมุสลิมแล้วก็ลงสู่สนามจริงๆก็คือไม่ว่าตื่นซุโบฮ์ละหมาดอ่านกุรอานฟังตัฟซีร
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ มีเวลาที่เขาสนทนาการ จากนั้นก็คือเขาต้องทำงาน ก็อย่างเช่นเนี่ยใน
งาน
ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือเขาต้องรู้ว่านี่เขาเป็นคนปัด
อ่าครับ อืม
รั้วสี่ด้านเนี่ย สองด้านสามด้านเนี่ยเขาปักนักเรียนปัก
อืม
นักเรียนดึงลวดเองด้วย และอีกหนึ่งด้าน อันนี้เราให้ช่างที่นี่ปัก แต่รั้วของนักเรียนที่ทำเนี่ยถูกรื้อไปหนึ่งด้าน เพราะว่าเราขยายที่ออกไป พอขยายที่ไปก็ต้องถอดรั้วที่นักเรียนทำออกไป แล้วก็ช่างก็มาทำแต่จริงๆแล้วรั้วสามด้านเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับรั้ว นักเรียนปักในรูปที่ถ่ายไว้นี่ก็เห็นว่าเป็นนักเรียนทำ แล้วก็ เพื่อเขาจะได้รู้จักการใช้ชีวิตคือผมมองดูว่างี้ว่า มุสลิมเราเนี่ยจำนวนมากเนี่ย <coughs> เราไม่อาจแข่งขันกับเพื่อนร่วมชาติพี่น้องร่วมชาติ ที่ไม่ใช่มุสลิมได้เต็มสมรรถนะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเด็กของเราจำนวนหนึ่งยังคงหยิบโยง ยังคงใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์ไป เป็น อะไรเด็กแว้นอะไรเงี้ยนะ มันก็เป็น อาสาสมัครเป็นสกอยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> เพราะเขาไม่ได้เรียนรู้วิธีการใช้ประโยชน์หรือเรียนรู้วิธีการทำงานหนัก ใช่ไหมครับเพราะหน้าที่นี่ เขาก็จะได้ทำงาน เขาได้เห็นว่าเป็นผลงานของเขา ไม่ใช่ใช้แรงงานเด็ก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะ
ว่าให้เขาใช้ชีวิตดีกว่าให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิต
ว่า ใช้ชีวิตตอนนิดหน่อยก็ไม่ทำมากมายถ้าทำมากมายก็ทำไม่ไหวหรอก แต่เขาก็ได้ยกเสาได้ดึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอทำไปเยอะๆแล้วจะต้องมีการแก้ไขก็จะเรียกช่างจริงมาแก้ไข
ให้พอรู้ <laughs> แต่ให้ทำไปก่อน
ทำไปก่อน
ทำไปก่อน
ทำไปก่อนนะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เหมือนกันก็คือแน่นอนเด็กจะคงจะไม่สามารถทำเป็นบ้านขนาดนี้ขึ้นมาได้แต่ว่าเขาทำแต่ช่างจริงช่างอาชีพก็ช่วยปรับเพราะผมได้บอกแล้วว่าสร้างมา7
ใช่
ครั้งเนี่ย ใน3 ปีกว่าๆนี่ก็คือ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมาแต่ในกลางคืนเขาอาจจะทำอาหารปิ้งย่าง ใช้ชีวิตอยู่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในความมืดในตะเกียงแล้วก็นอนเร็วเพราะว่า โรงเรียนแต่โรงเรียนก็จะมีวัฒนธรรม ไม่เหมือนกัน
กฎระเบียบ
ใช่ไหมเขาต้องมาอยู่ที่นี่ก็จะเป็น ที่เหมือนกับหลอมรวมมาอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันที่นี่ <coughs> เด็กก็จะ ไม่สามารถจะ ใช้สื่อบางคนมาก็แบตโทรศัพท์หมดอะไรเงี้ย
ใช่
หมดจบกันเลย
ไม่ต้องใส่ใจสังคมออนไลน์ใช่ไหมใส่ใจสังคมอื่นก็คือ ตรบียะห์ตัวเองขัดเกลาจิตใจแต่ว่า ก็ยัง <coughs> เป็น ยังไม่ใช่จุดบริบูรณ์ของความคิด จุดบริบูรณ์ก็ควรจะให้การศึกษาที่เต็มรูปแบบกว่านี้นะครับ
อย่างที่ผมได้ข่าวว่าอาจารย์จะเปิดโรงเรียน
อินชาอัลลอฮ์ครับ
มันเป็นมีความเป็นมาไงครับอาจารย์
<coughs> เมื่อได้ สอนโรงเรียนศาสนาเนี่ยนะครับกลับมาสอนใหม่เนี่ย คือแบ่งเวลามาสอนเนี่ย
อืม
ก็เริ่มเห็นว่า โรงเรียนศาสนาทั้งหลายเนี่ยดี คือโรงเรียนของเพื่อนๆเหล่านี้ ทั้งเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยดี
ครับ
นะครับ แต่ว่า <coughs> สังคมมุสลิมก็ยังมีมุสลิมอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเหล่านี้
ยังมีความต้องการ
ยังมีความต้องการก็จึงน่าจะเปิดโรงเรียนขึ้นมาอีกแต่เป็นโรงเรียนเล็กๆแล้วก็เป็นโรงเรียน ที่จะต้อง พัฒนาหลักสูตรขึ้นมา เพื่อการเรียนรู้แบบใหม่
ยังไงครับอาจารย์
ก็คือ ก็ไม่ใช่เรียนรู้แบบใหม่ทีเดียวก็คือการเรียนรู้ โดยให้การเรียนรู้แบบอิสลามเนี่ย กับการ เข้าใจโลกทัศน์เนี่ยมุมมอง
มุมมอง มุมมองตะวันตก
ต้องมากขึ้นคือ อย่างนะ
ครับ
เด็กมุสลิมของเราเนี่ย บางคนอาจจะได้เล่นเกมอะไรนะหมากล้อม
อา
อ่า
ถูกไหม
ครับผม
เพื่อใช้ปัญญาใช่ไหม
ของญี่ปุ่นของเกาหลีนะครับเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ไม่ได้เรียน
อ๋อ
ผมก็ไม่หมายความว่าผมจะต้องสอนหมากล้อมไม่ใช่เป็นตัวอย่างฟัง เด็กมุสลิมของเราเนี่ย <coughs> อาจจะไม่ได้อ่านวรรณคดี
ครับ
หนังสือที่เขียนขึ้นมาที่
อืม
คนในสังคมอื่นอ่านเนี่ย ถูกไหม
ใช่
โดยเฉพาะยิ่งเอาแค่นักเรียนศาสนาก่อน เป็นข้อจำกัด สิ่งเหล่านี้ทำให้การเรียนศาสนาเนี่ย แม้การเรียนกิตาบเนี่ยบริบูรณ์แล้ว ผมยืนยันนะ
อืม
การเรียนกิตาบเนี่ยการเรียนวิชาศาสนาเนี่ยบริบูรณ์ ไม่มีใครบกพร่องหรอก แต่เด็กเหล่านี้เวลามุมมองที่จะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
น้อย
เขาก็จะพร่องอยู่นะ
ครับผม
ถูกไหม ที่พร่องอยู่ทั้งนั้นเราก็จะคัดหนังสืออ่านประกอบหนังสืออ่านนอกเวลาหรือหนังสืออ่านในเวลาก็ตามเนี่ย ให้เขาอ่าน
อืม
จากนั้นก็จึงจะไม่ใช่ว่าอ่านแล้วเชื่อนะอ่านแล้วก็ให้เขาเนี่ยวิพากษ์
อืม
ว่าในเรื่องที่อ่านวันนี้มีอะไรที่ฮาลาล <coughs> มีอะไรที่มุสตะฮับส่งเสริมให้ทำให้มุสลิมเอาเยี่ยงอย่าง มีอะไรที่มุบาอนุโลมให้มุสลิมทำหรือไม่ต้องทำหรือมีอะไรที่มักโร
อืม
ไม่ควรทำอย่างยิ่ง และมีอะไรที่ฮารอมห้ามทำ
เหมือนกับสอนให้เด็กเลือกก้างออก
ใช่นั่นเองอ่ะเขาได้อ่านและเขาก็จะได้อ่านเหมือนกับเด็กที่เป็นครีมของประเทศเด็กที่อ่านที่เด็กที่ ไบรท์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เรียนรู้แต่เขาจะเด็กศาสนาจะแยกแยะได้ ตัวอย่างสมมติตัวอย่างนะครับ หนังสืออันนี้ไม่ใช่ไหมจะต้องให้เขาอ่านไม่ใช่นะแต่ตัวอย่างก่อน
เป็นตัวอย่าง
หนังสือเรียนเก็บไว้ก่อน พออันนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด <laughs> ไม่ต้องมาเรียนที่นี่ใช่ไหม
เอาไว้มาเรียนเองจะ
โอเคหลักสูตรเก็บไว้ก่อน
ครับ
นี่เอานอกหลักสูตรตัวอย่างสมมติว่า สามก๊กเนี่ย
อืม
อ่า
สามก๊กเนี่ยนะ
สือโด่งดังมาก
โด่งดังมากแล้วก็อย่าว่าแต่เด็กๆควรจะอ่านเลยนะ
ผู้ใหญ่ก็ต้องอ่าน
เพราะว่านักบริหารเขาอ่านครับ
อ่า
ใช่
นักธุรกิจเห็นไหมแล้วเขาก็พยายามโปรโมทโฆษณาแต่เวลาเราอ่านแล้วเนี่ย สมมุติว่าเรื่องการที่ คน <coughs> กวนอูเตียวหุยเล่าปีเป็นพี่น้องกันเนี่ย
อืม
พี่น้องร่วมสาบานที่จะไม่ทรยศต่อกันไม่หักหลังกันมีอามานะต่อกันเนี่ย การมีพี่น้องอย่างนี้ดีไหม
อืม
สมมติว่าดีมุสตะฮับ ถูกไหมที่เราจะมีเพื่อนอย่างนี้ที่เราจะมีอุคูวะ
อืม
อิสลามียะหรือมีอิควาน
อืม
นะหรือมีพระรภาพมุสลิมแบบนี้
อ่า
<laughs> โอเค
อ่า เหมือนจะประเทศไหนสักอย่าง
ไม่ เอาที่นี่นี่
อ่าที่นี่นะ
พระรภาพ
คุ้นๆเลยนะ
ที่เราจะมีพระรภาพใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ มุสตะฮับ
ดี
แต่ว่าสามคนเนี่ยเล่าปีกวนอูเตียวหุยเนี่ยดื่มเหล้าเพื่อเป็นพี่น้องสาบานอันนี้เป็นยังไงอ้าวเธอว่ายังไงบางคนบอกมูบามุบาไม่ได้คนนี้มักกะโรมันไม่มักกะโรมุสตะฮับมุเธอถูกต้อง เขาจะได้คิดเนี่ยเขาอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่อ่านไม่ได้
ใช่
แต่อะไรเขาต้องบอกว่าอันนี้ มุงกัรนี่มฮารอมยาอุสตาซฮะฮารอมนี่ วัลลอฮิฮะวากิฮารอม
อืม
เห็นไหม
อ่านแล้วจอด
เขารู้เลย คุณทำความเสียสละเป็นอย่างไรนี่เป็นต้นหรือหนังสือของฝรั่งเช่น ฝรั่งก็จะสอนให้คนเนี่ยใส่ใจ <coughs> สิ่งแวดล้อม
อืม
ใช่ไหมใส่ใจสังคม อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ฝรั่งมีระเบียบวินัยและเสียสละ ซึ่งเด็กก็จะบอกได้ว่าอันนี้มันเป็นตรงสมมติว่า เอาตรงกับเอาอาจารย์อันนี้ครูที่ตรงกับหะดีษเลยที่บอกว่าถ้ามุมินเดินไปเจอ ขวากหนามบนถนนให้เก็บออกก็ตรงกัน
อืมใช่
นี่เด็กก็จะเอาความรู้จากเรียนกีตาร์บูรณาการ อันนี้ก็เป็นความฝันไว้
นี้ก็ท่านผู้ชมคงเต็มอิ่มนะครับกับในเรื่องต่างๆว่าจะเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็แนวคิดวิธีการศึกษาการอ่านเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับดร.ณัฐ
ครับผม
อมตยกุลมากที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราโอกาสหน้าต้องเชิญมาอีกเพราะว่าเราคงมีเรื่องคุยกันเยอะ
ครับ
นี่แค่เสี้ยวเดียว
ขอบคุณมากในความยินดีครับ
ใช่นี่ก็
ท่าน
เสี้ยวเดียว
เสี้ยวเดียว
ครับผม
นะครับพบกันนะครับในช่วงต่อไปของรายการขอเวลานอกครับ